ชีวิตพรีคลินิก ก็ตั้งแต่ปี1ถึงปี3ตอนปี1เหมือน จำได้ว่าทำกิจกรรมเยอะมากเลยค่ะ ก็ทั้งกิจกรรมคณะกิจกรรมมหาลัย วิชาเรียนตอนปี1จริงๆเหมือนยังไม่ค่อยมีวิชาในคณะ ก็ที่เข้าใกล้กับชีวิตนักศึกษาสัตวแพทย์ที่สุดน่าจะเป็น ขั้นตอนลงฟาร์มที่เป็นวิชาเรียน ของคณะเกษตรอะค่ะ
ตอนนั้นที่ลงฟาร์มนะคะก็คือจะแบ่งเป็นโคเนื้อกับโคนมตอนปีหนึ่งนะคะก็ที่อาจารย์ให้ทำก็จะมีผสมอาหารให้อาหารต้อนโคไปกินหญ้าค่ะแล้วก็มีแบบว่าโกยขี้วัวบ้างค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
นอกจากลงฟาร์มแล้วปีสองก็มีเรียนวิชาแบคทีเรียค่ะ histology แล้วก็พวก physiology ค่ะแล้วก็มีเรียนเป็นวิชาคีตวิทยาหรือว่าวิชาแมลงแล้วก็มีเรียน พวกโภชนศาสตร์ของสัตว์ต่างๆอะค่ะ
เออ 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 พูดไม่ออก
เออ ถ้าหนักจริงๆ ทั้งทางกายแล้วก็ทางใจอะนะคะยกให้อนาโตมีเลยค่ะ <laughs> คือวิชาอื่นอาจจะหนักก็จริงแบบอาจจะจำเยอะอะไรเยอะแต่อนาโตมีนี่คือแบบอ่ะโอเคสมองก็ต้องจำใจก็ต้องสู้แล้วก็ ต้องสู้กับฟอร์มาลิน <laughs> ด้วยอะค่ะแต่ว่าวิชาแลบอะค่ะก็จะค่อนข้างเหนื่อยหน่อย
แล้วตอนสอบแลบก็จะเป็นแลบกิ้ง ก็จะต้องรีบทำกดดันมากๆแทบจะร้องไห้เลยค่ะ เหมือนกับไม่ใช่ฟอร์มาลินเข้าตาแต่คิดคำตอบไม่ออก
อย่างเช่นพวกไปค่ายที่พี่ๆเขาจัดอะค่ะพวกอย่างชมรมสพอก็ไปฉีดยาวัวไปฉีด ยาพิษสุนัขบ้าตามค่ายอะค่ะ แล้วก็มีพวกค่ายที่เขามาพัฒนาพวกโรงเรียนทาสีอะไรพวกนี้ด้วยอะค่ะ
แล้วก็มีทั้ง งานของวิทยาเขต งานมทรเกมแบบนี้ค่ะ ที่ต้องไปที่วิทยาเขตหลักที่สงขลา แล้วก็มีของเวทเกมด้วยค่ะ ก็เป็นทั้ง เชียร์ลีดเดอร์บ้าง เป็นคนสันทนาการไปช่วยเชียร์แข่งกีฬาบ้าง ตอนนั้นก็สนุกดีค่ะ หลากหลายมากๆเลยค่ะ อยากให้ ลองมาดูกัน เป็นของสัตว์เล็กก็คืออยู่แค่โรงพยาบาลสัตว์เล็กอะค่ะ ก็จะมีด้านหน้าที่เป็น OPD ก็คือรับเคสด้านนอกแล้วก็ตามดูพี่หมอรักษาอย่างเงี้ยค่ะ ลงวอร์ดด้านหลังก็จะเป็นการ ดูแลสัตว์ป่วยที่ admit อยู่ในโรงพยาบาลนะคะ ก็มีทั้งตรวจร่างกายเบื้องต้นตอนเช้า มีให้ยาให้อาหาร ในตอนที่ลงวอร์ดอะค่ะ จะมีแบ่งกลุ่มไปลงห้องผ่าตัดด้วย ก็ จำได้ว่าผ่าตัดกันจนถึงดึกมีอีก station หนึ่งก็คือเป็นชันสูตร ก็คือจะอยู่แลบ ก็คือจะคอยตรวจเลือดจาก station อื่นๆที่เพื่อนๆส่งมาให้ แล้วก็มี ตรวจอุจจาระจากที่พี่ๆเขาไปเก็บตัวอย่างจากฟาร์มข้างนอกมาให้ตรวจหาพวกพยาธิอะไรแบบนี้ค่ะ
เออมีค่ะเออก็มีสัตว์ใหญ่ อย่างเช่นพวกโคแพะ แกะอะไรเป็นพวกสัตว์เคี้ยวเอื้องค่ะแล้วก็มีสุกรมีสัตว์ปีกเป็นพวกไก่อะไรแบบเนี้ยค่ะ เออ ถ้าในความนี้ก็คือเนื้อหามันก็เยอะเยอะค่ะแล้วก็แบบว่าเหมือนโรคแต่ละชนิดแต่ละสัตว์มันก็เยอะแต่ว่ารู้สึกว่าอาจารย์สอนดีค่ะก็เลยรู้สึกว่าไม่ยากค่ะ
จริงๆ ถ้าถามว่าความหนักก็น่าจะเท่ากับ pre-clinic เลยค่ะ แต่ว่าความยากเหมือนมันยากขึ้นเพราะว่า เหมือนมันเพิ่ม step ของการรักษามาแล้วก็คือเอาวิชา pre-clinic มาผสมกันเพื่อให้เราสามารถวินิจฉัยโรคได้แล้วก็รักษาสัตว์ได้ประมาณนี้ค่ะ
ทุกคณะไม่ว่าจะเรียนวิชาอะไรคณะอะไรมันก็มีความหนักอยู่ในตัวอยู่แล้วอะครับแต่สำหรับผมคณะนี้ก็หนัก
รู้สึกว่าจะหนักขึ้นค่ะด้วยงานที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ความรับผิดชอบภาระที่หนักขึ้นแล้วก็เหมือนเราเป็นคน ลงมือเองอย่างเงี้ยค่ะอย่างวิชาศัลยศาสตร์ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีความกดดันเพิ่มขึ้นมา
เออคิดว่าเออที่มันเรียนหนักก็คือเหมือน เราต้องเรียนสัตว์หลากหลายชนิดมันก็เลยแบบ ต้องจำโรคที่จำเพาะแต่ละว่ารู้สึกว่าเราต้องจำเยอะแล้วก็ต้องจำไม่ได้แบบหลักๆอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันยาก
จริงๆสัตวแพทย์เองก็คงจะคล้ายๆกับหมอของคนนะคะ เราก็ ดูแลชีวิตสัตว์เหมือนกับที่หมอของคนดูแลชีวิตคนนะคะที่ต้องเรียนหนักเท่าๆกับหมอคนจริงๆก็คิดว่าเป็นเพราะว่า สิ่งมีชีวิตทุกสิ่งมีชีวิตก็สำคัญเท่ากันนะคะแม้ว่าเขาจะเป็นสัตว์เขาก็ควรได้รับการดูแลได้รับการรักษาเหมือนกับคนนะคะ